ไปตำหนิเขาทำไมล่ะ
เออเหรอตังเป็นไง
โอ้อย่างที่คุณบอกก็ เอาละครับแฮกเปิดเข้ามาจังหวะนี้แล้วตอกส้นเอาเข้าครับโอ้กอซิล่านำแล้วครับ โอ้โหจากตี้ครับ ตี้ครับโอ้
โอ้เอาจนได้ครับ
ยิงตอกส้นเข้าไปครับ
หลังจากที่พยายามจะทำเกมบุกอยู่นานครับ กอซิล่าแล้วก็มาเปิดมุมเนี่ยไปเปิดลูกเรียดด้วยนะครับแฮกแล้วก็แม่บอลไปเข้าทางตี้ครับตอกส้นเข้าไป เดือดร้อนแล้วนะอารามบอลรับไม่ได้แล้วนะตอนนี้
เอา งานเข้าแล้วครับอารามบอย
แล้วเหรอครับเนี่ย
ต้องโหมบุกแล้วครับยิงโอ้
เอ้า
เข้าครับโหมบุกมายิงทีเดียวเข้าครับโอ้
ตี้อีกแล้ว
ตีอีกแล้วครับ โอ้โหระบบจะได้มันได้ง่ายเหลือเกินครับก็อดซิลล่า โอ้ ดูครับลุยขึ้นมาแล้วยิงเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับสุดยอดครับลูกนี้โอ้โหตี้ครับยิงมันจริงๆครับ
โอ้โห โอ้ต้องชมเลยครับความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆเลยครับตี้
ตี้ครับหรือว่าพอตตี้ครับ ณัฐพงศ์อิสลางกูลณอยุธยาครับ โอ้พอตตี้ครับ